อยากขับ Toyota Fortuner ไหม และถ้าเป็น ที อาร์ ดี Sportivo อยากได้ไหม และถ้าภายในสีดำแดงอีกล่ะ เอาอย่างนี้ ให้ส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาท อยากขับหรือยัง ถ้าอยากขับแล้วนะ บอกเลยว่าคันนี้สุดจริงปังจริง เพราะเป็นรุ่น ที อาร์ ดี โฉมสุดท้ายของจริงนั่นเอง มาดูเลยคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้วยนะคะ บอกเลยว่าสุดเท่อย่างแน่นอน กระจังหน้าดำกันชนดำบอกเลยว่าของแต่ง ที อาร์ ดี ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยแม็กโฉมสุดท้ายนะคะ ที่เป็นโครเมียมสลับดำและโช้คช่วงล่างของ ที อาร์ ดี นั่นเอง ใครบอกว่า ที อาร์ ดี ไม่เท่ไม่เจ๋ง การไม่เชื่อเลย และภายในสุดเท่สีดำแดงนั่นเองบอกเลยว่าไม่มีรุ่นไหนหล่อไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ หน้าจอพอเป็นโฉมสุดท้ายนะคะ จะมี Navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเองนะคะ เชื่อมต่อ T-Connect ได้ด้วย Air Digital Gear Auto และคันนี้จะเป็น ที อาร์ ดี ขับ สอง นั่นเอง บอกเลยว่านี่เลยนะคะ อยากได้ไหมล่ะ นี่นะคะ ได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมบอกเลยว่าเกรด A ห้า ดาวแน่นอน ห้า ดาวโครงสร้างก็ ห้า ดาวสภาพสิจ๊ะ นี่เลย ผมเข้ารูปให้รอบคันของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีดำแดงนั่นเอง จะได้เข้ากับภายในสุดหรู สวยมาก การบอกเลยว่าถ้าใครอยากขับรถสักคันหนึ่งนะ Fortuner จะขับรุ่นตัวเริ่มไปทำไมในเมื่อ ที อาร์ ดี อยู่ตรงหน้าแล้ว และมีส่วนลดให้ถึง สี่หมื่น บาท บอกเลยวันนี้สวยสุดแซ่บสุดของจริง และนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ ไม่มีไขน็อต สภาพนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ภายในใหม่นะคะ สภาพสวยแล้วก็ราคาดีๆแบบนี้ ป้ายแดงนะ การบอกเลยว่าโหหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทกันเลยนะคะ ป้ายแดงแพงมากนะคะ เพราะว่าเป็นโฉมแต่งพิเศษ ที อาร์ ดี นั่นเองนะคะ ภายใน ที อาร์ ดี ดำแดงแล้วก็ช่วงล่างนั่นเอง บอกเลยว่าใครได้ไปโชคดีมากๆนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เข้าศูนย์ตลอดนี่และปุ่ม Push Start ก็ยังเป็นสีแดงเลยนะคะ มีในส่วนของ Cruise Control แล้วนั่นเองบอกเลยว่าใครได้ไปโชคดีมากอย่างแน่นอนนะคะ เป็นไง คุ้มยัง คุ้มยัง ถ้างั้นดูห้องเครื่องเลยเดี๋ยวจะไม่ครบนะคะ เพราะว่ารถสวยก็อยากจะโชว์นั่นเอง นี่เลยจ้านะ บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะคะ ขับสนุกอย่างแน่นอนนะคะ แรงม้าเยอะมากๆ ถ้าอยากได้จะรออะไรล่ะลูกค้า วันนี้กับส่วนลดถึง สี่หมื่น บาท การขายเพียงแค่ เก้าแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และบอกเลยนะคะ ซื้อสดไม่บวก Vat ซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์กันไปเลย อยากออกรถอยากได้เงินไปแต่งรถ ต้องรีบทักเลย เพราะคันนี้นะคะ ยอดจัดล้นๆเลย ใครได้ไปโชคดีแน่นอน